สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นป.4 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะมาเรียนวิชาศิลปะกับครูออนนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือเรื่องรูปร่างรูปทรงแล้วก็ลายเส้นนะคะ รูปในวันนี้ที่ครูออนอยากให้นักเรียนวาดก็คือง่ายๆ เพื่อเราจะใส่ ลวดลายได้ก็คือบอลลูน เมื่อช่วงโควิดที่ผ่านมาเมื่อเดือนที่แล้ว มีการ โชว์บอลลูน ต่างๆที่พัทยาบ้านเรานี่แหละครูออนก็ดูถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ก็เลยคิดว่าพอดีมันมีรูปทรงวงรีลายเส้นอะไรที่มันอยู่ ใน บอลลูนนั้นก็เลยอยากให้นักเรียนลองได้ทำดูนะคะ วันนี้การทำบอลลูนนี้มันก็จะมาจากวงกลมวงรีต่างๆ นักเรียนเตรียมกระดาษ A4 นักเรียนคงมีที่บ้านทุกคนนะคะ มีกระดาษ A4 1 แผ่น แล้วก็ สีไม้ นะคะดินสอยางลบ ถ้านักเรียนไม่มีปากกาตัดเส้นสีดำก็ไม่เป็นไร นักเรียนใช้ สีดำของสีไม้นี่แหละ สีดำของสีไม้ไว้ตัดเส้นที่เวลาเราร่างดินสอเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาร่างบอลลูนด้วยกัน รูปที่จะทำในวันนี้ก็คือรูปบอลลูน ก็เริ่มจากเส้นวงกลม ปึ๊บเราจัดวง บอลลูนนี้ไว้สักวางตำแหน่งก่อนว่าเราก็วาดไปวงกลม ว่าบอลลูนของเราเนี่ย จะวางตรงไหนบ้าง โดยการใช้ลักษณะวงกลมเอาไว้ก่อน ปึ๊บมันเหมือนการจัดภาพองค์ประกอบไปในตัวว่าให้วางเหมาะสมกับหน้ากระดาษ A4 ของเรานะคะ นักเรียน พอเราวางบอลลูนร่างคร่าวๆปุ๊บเราก็จะใส่ รูปทรงบอลลูนลงไปปุ๊บ อันนี้ครูออนวาดลายเส้นเอาไว้บ้างแล้ว นะคะ นักเรียนก็จะได้รูปทรงบอลลูนแบบนี้ นักเรียนเห็นชัดไหมคะ อันนี้คือการจัดวางรูปบอลลูน วาดลายเส้นไว้ก่อน มันจะมีเส้นตรงเส้นหยักเส้นโค้งต่างๆ เสร็จแล้วพอเราเสร็จแล้วตอนนี้เราก็จะตัดเส้น ด้วยปากกาดำของเรา นะคะ ก่อนก็จะตัดเส้นวงรี ปึ๊บ ตัดเส้นไปนักเรียน ปึ๊บ พอนักเรียนตัดเส้นสีดำเรียบร้อยปึ๊บ อย่างนี้นะคะนักเรียน ลวดลายที่นักเรียนจะทำ ลงไปในบอลลูนเนี่ยไม่จำเป็นต้องเหมือนครูออนนะคะ นักเรียนใช้เส้นวงกลมวงรีวงกลมอะไรต่างๆได้หมดเลย แต่นี่ครูออนใช้เส้นง่ายๆเส้นโค้งของเราเนี่ยค่ะ แล้วก็ลงสีไม้ ลายที่เราจะลงไปในภาพเนี่ย อาจจะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมหรือยังไม่ต้องเป็นรูปตัวกระต่ายหรือเป็นอะไรแล้วแต่ถ้านักเรียนคิดว่านักเรียนใส่ลวดลายของเรียนเองได้นะคะแต่วันนี้ที่ครูจะก็คือใส่ รูปทรงก็เช่นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลมนะคะนำพวกรูปทรงต่างๆพวกนี้ลายเส้นพวกนี้มาประกอบลงในบอลลูนของเราให้เกิดลวดลาย แล้วก็ลงสีให้มันสวยงามนะคะอันนี้คือ เรื่องของลายเส้นแล้วก็รูปทรงที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือเรื่องรูปทรง ของเส้นต่างๆ พอเราตัดเส้นเสร็จแล้วนักเรียนเราก็จะได้รูปทรงนี้ เห็นไหมคะ ได้ไหมคะนักเรียนพอเราได้รูปทรงบอลลูนแบบนี้นักเรียน แบบเป็นเส้นวงกลมอะไรลงไปตรงนี้ทีนี้เราก็จะเริ่มลงสีวันนี้ครูใช้เทคนิคสีไม้นะคะ ปึ๊บ สีไม้ของเรา ก็จะเป็น ครูออนก็จะใช้โทนสีน้ำเงิน ระบาย โทนน้ำเงิน สีฟ้า ไล่เส้นสีน้ำเงินฟ้าขาวอะไรเงี้ยค่ะนักเรียน สมมติว่าครูอรลงสีเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็จะได้ภาพ ในการลงสี ไม้เป็นลักษณะแบบนี้ เห็นไหมคะ แล้วก็อันนี้คือสีโทนฟ้าน้ำเงิน ตรงนี้อาจจะเป็นโทนเขียว นะคะ นักเรียนเห็นไหม มีฟ้าน้ำเงิน ก้อนเมฆเราอาจจะไม่ต้องลง background นี้ อันนี้คำว่าท้องฟ้าเนี่ย นักเรียนก็อาจจะต้องลงสีเบากว่าตัวพื้นนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็มีชมพูสีแดงแล้วแต่เลย นักเรียนจะลงสีอะไรก็ได้ในบอลลูนของนักเรียนอันนี้นะคะ ก็เป็นอันว่าวันนี้เราได้บอลลูนลายเส้นรูปทรง เสร็จสำหรับป.4 นะคะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะคะ นักเรียน สวัสดีค่ะ